จากเรื่องของการเมืองมาดูเรื่องของฝุ่นกันหน่อยนะครับถึงแม้ว่าจะเข้าหน้าร้อนแล้วก็ตามในวันพรุ่งนี้แต่ฝุ่นยังอยู่กับเรานะครับมาดูเรื่องของการเฝ้าระวังสถานการณ์วิกฤตฝุ่นละอองล่าสุดกรมควบคุมมลพิษก็แจ้งเตือนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยยังมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในสัปดาห์หน้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มจังหวัดที่อยู่ในภาคเหนือนะครับตอนนี้ค่าฝุ่นเกินมาตรฐานระดับที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพแล้วด้วยขณะที่จังหวัดเชียงใหม่เองก็ติด1ใน
ค่ะ
5 คุณภาพอากาศที่แย่ที่สุดในโลกนะครับ นางสาวศิวพรรังสียานนท์โฆษกศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศหรือว่าสกพ.กรมควบคุมมลพิษนะครับได้แถลงถึงสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในพื้นที่ภาคเหนือ คือที่ภาคเหนือเนี่ยมีปัจจัยหลักๆมาจากการลักลอบเผาในป่านะครับโดยปริมาณการสะสมของฝุ่นยังมีแนวโน้มสูงเกินค่ามาตรฐานต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 10 มีนาคมเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยยังมีผู้ฝ่าฝืนลักลอบจุดไฟเผาป่ากันอยู่จึงขอความร่วมมือจากประชาชนนะครับให้ร่วมกันเฝ้าระวังสถานการณ์หากว่าไปพบเห็นไฟในพื้นที่ใดเนี่ยก็ขอความร่วมมือให้แจ้งหน่วยงานในพื้นที่ให้ทราบด้วยนะครับ ทางนี้จากข้อมูลของศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศในช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เนี่ยพบว่าภาพรวมปริมาณ PM 2.5 ในประเทศไทยพบว่าเกินค่ามาตรฐาน 25 จังหวัดด้วยกันนะครับในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางมีจังหวัดอะไรกันบ้างอย่างที่ทราบกันนะครับก็เชียงใหม่เชียงรายน่านแม่ฮ่องสอนพะเยาลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยตากพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์เลยนครพนมปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพมหานครนครปฐมสมุทรสาครราชบุรีสมุทรสงครามและก็ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ซึ่งในพื้นที่ภาคเหนือพื้นที่ที่มีฝุ่นสะสมมากที่สุดอยู่ที่อำเภอฮอดของจังหวัดเชียงใหม่นะครับวัดได้ 161 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรคุณภาพอากาศโดยรวมหรือว่า AQI อยู่ที่ 271 ซึ่งคุณภาพอากาศในจังหวัดเชียงใหม่ก็ถือว่าติด1ใน 5 อันดับคุณภาพอากาศที่แย่ที่สุดในโลกด้วยนะครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องน่าภูมิใจนะครับ ส่วนที่จังหวัดสุโขทัยนะครับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็นำชุดอุปกรณ์ดับเพลิงระยะไกลไปฉีดพ่นละอองน้ำเพื่อจะเพิ่มความชุ่มชื้นในอากาศนะครับเพื่อจะกำจัดฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 บริเวณหน้าเทศบาลเมืองสุโขทัยธานีหลังจากที่ค่าปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เกินค่ามาตรฐานแล้วก็ไปพบจุดความร้อนสูงด้วยนะครับพบว่ามีค่าดัชนีคุณภาพอากาศโดยรวมเนี่ยเท่ากับ 286 คือ AQI เนี่ย286 เลยนะครับคือเลขตัวนี้เนี่ยส่งผลกระทบต่อสุขภาพก็ขอความร่วมไม้ร่วมมือให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็งดการเผาทุกชนิดด้วยนะครับเพื่อจะลดปริมาณค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยครับ สำหรับแนวโน้มฝุ่นตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 10 มีนาคมนะครับ นอกจาก 17 จังหวัดภาคเหนือที่มีแนวโน้มฝุ่นละอองเพิ่มสูงขึ้นแล้วเนี่ย ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นได้ในบางพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับ ยังไงช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ อากาศเปลี่ยนฝุ่นเยอะ ก็อาจจะต้องใส่เรื่องของแมสแล้วก็ลดกิจกรรมกลางแจ้งลงไปก่อนนะครับช่วงนี้
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงผู้ที่มีโรคประจำตัวแล้วก็ผู้สูงอายุนะคะ
ครับ